วิเคราะห์ฟุตบอล สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก เกมบิ๊กแมตช์ระหว่าง สอง ทีมดัง เปแอสเช ปารีส แซงต์ แชร์กแมง เปิดรังเหย้าปาร์คเดอแปรงส์ปะทะกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคู่นี้จะลงเตะในช่วงดึกของวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลาตีสามตรง ตามเวลาประเทศไทยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ปารีส แซงต์ แชร์กแมงภายใต้การคุมทัพของมาริซิโอ โปเชตติโน ฟอร์มในช่วงหลังของทีมยังดูขาดความสม่ำเสมอเอาแน่นอนไม่ได้ บางเกมเข้าฝักก็พร้อมเอาชนะได้ทุกทีม แต่ถ้าวันไหนที่ฟอร์มออกทะเลก็เล่นได้ไม่เอาเอาพร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมเช่นกัน ผลงานในบอลลีกนั้นนำห่างแบบไม่ต้องกังวล แต่ในทัวร์นาเมนต์นี้เจอกับของแข็งเกมนัดแรกในรังเหมือนว่าต้องบังคับห้ามพลาด ถ้าตกรอบบอลยุโรปไปอีกอนาคตของกุนซือคงเก้าอี้สั่นเป็นแน่ ความพร้อมของทีมเกมนี้จะขาดอเล็กซานเดอร์เลเตลิเย่และนาธานบิตูมาซาลาที่ยังมีการบาดเจ็บเล่นงานอยู่สองราย จะนำทัพมาโดยเลโอเนลเมสซี่แนวรุกตัวเก่งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ห้า เกมหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะสี่นัดเสมอหนึ่งนัด เรอัลมาดริดลูกทีมของคาร์โล อันเชลติ ผลงานในช่วงแรกในซีซั่นนี้ร้อนแรงอย่างที่สุดในทุกถ้วย แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลหลังอยู่ดีๆก็เครื่องช็อต ออกอาการสะดุดแบบแผ่วปลาย เมื่อผู้เล่นตัวหลักบางรายโชว์ฟอร์มไม่ออก กลับส่งผลโดยรวมต่อผลงานของทีมแบบเลี่ยงไม่ได้ เรียกว่าเครื่องรวนกันไปดื้อๆ จุดเด่นของทีมอยู่ที่เกมรุกที่มีจังหวะจบสกอร์เฉียบคม รวมไปถึงแผงกองกลางที่คุมเกมได้ดี แต่แผงหลังมักจะเล่นผิดพลาดอันเป็นบ่อกเกิดให้ทีมเสียประตูในช่วงเวลาสำคัญอยู่บ่อยครั้ง สภาพความพร้อมของทีมเกมนี้โจทย์ใช้งานแฟกลองเมนดี้ ลูคัส บาสเกส คาเซมิโล คาริมเบนเซม่า และมาริโน ดิอาส นอกเหนือจากรายชื่อข้างต้นพร้อมลุ้นบุกล่าชัยแบบไร้ปัญหา โดยสตาร์ที่เป็นความหวังสูงสุดแนวรุกนาทีนี้ต้องฝากไว้กับวินิซิอุส จูเนียร์ ปีกตัวพลิ้วที่กดไปแล้ว สิบสอง ประตูในซีซั่นนี้ ห้า เกมหลังสุดของเรอัลมาดริด ชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นนี้ได้เล่นในรังจะเป็นต้องพยายามหาทางตุนสกอร์ เพื่อกำความได้เปรียบเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรก บทเกมบุกเข้าใส่จนกว่าจะเปิดแผลได้แต่คงไม่แลกแบบเต็มตัว เพราะอีกฝ่ายก็เป็นทีมเกรดเดียวกันที่ประมาทไม่ได้ ส่วนทางเรอัลมาดริดคงมาเน้นเกมรับให้เหนียวแน่น แล้วรอจังหวะสวนกลับแบบเน้นๆเนื่องจากขาดตัวหลักไปเยอะ หลีกเลี่ยงการเปิดหน้าแลกไม่ได้ก็ขอไม่เสียเอาไว้ก่อน สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละสองนัดและเสมอกันไปหนึ่งนัด ราคาเปิดมาให้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก เหมือนว่าทั้งสองทีมเกรดบอลจะไม่ต่างกันอาจจะดูกินกันยาก แต่เมื่อมองความพร้อมเทียบกันแล้วเปแอสเชเกมนี้ขุนพลตัวหลักอยู่กันครบ ต่างกับทางราชันชุดขาวที่ขาดขุนพลตัวเก่งไปเยอะ ย่อมส่งผลต่อศักยภาพการเล่นของทีมแน่ๆ ดังนั้นไม่ต้องกังวลแนวตั้งที่เปิดมาแรง หรือชื่อชั้นเทรนเนอร์ของอาการโอกาสที่เหนือกว่าคู่นี้ให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงประตูเดียวในรังกับสถานการณ์ที่บังคับชนะแบบไกลๆด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์เต็มร้อย มั่นใจว่าเก็บงานได้สบายแบบไม่ต้องห่วง